เทียบกันให้เห็นกับ All New Triton ใหม่
กับโฉมใหม่ที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไง ไปดูกันเลย
วันนี้เราเอา All New Triton ใหม่กับตัวก่อนเปลี่ยนโฉมมาให้ลูกค้าเทียบกันดูชัดๆว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมของเราตามิตซูบิชิอยู่ตรงกลางพร้อมด้วยกระจังหน้าที่เป็นสีดำแล้วก็ไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี เดี๋ยวไปดูตัวใหม่กันค่ะว่าเป็นแบบไหน
ในส่วนของตัวใหม่กระจังหน้าเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ เป็นแบบฮันนี่คอมขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดี พร้อมตัวบุคำว่า Mitsubishi และสามารถเพิ่มแต่งหล่อใส่โลโก้คำว่า Mitsubishi โครเมียมด้านบนได้เลยค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี สามารถปรับโหมดอัตโนมัติภายในตัวได้เลยนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ภายในตัวเลยค่ะ
ในส่วนของตัวเดิมล้อแม็กอัลลอยดีไซน์เป็นลายดอกไม้พร้อมบันไดข้างสีดำเดี๋ยวไปดูตัวใหม่กันค่ะว่ามันแตกต่างจากตัวนี้ยังไง
สำหรับดีไซน์ใหม่คันนี้นะคะล้อแม็กยังคงขอบ สิบแปด เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ คือลายของเขานั่นเอง และก็สีใหม่โครเมียมรมดำค่ะสำหรับบันไดข้างตัวใหม่นะคะ จะมีดีไซน์ร่องระบายน้ำสามารถระบายน้ำมากกว่าตัวเก่าได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
กระจกมองข้างในรุ่นเดิมจะดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องมองภาพรอบทิศทาง
สำหรับโฉมใหม่กระจกมองข้างนี้มีขนาดใหญ่ขึ้น มีความเหลี่ยมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเหมือนเดิมค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและกล้องมองภาพรอบคันค่ะ
ในส่วนของที่เปิดประตูมีปุ่มคีเลตที่สามารถเปิดปิดล็อกรถได้ทันที
สำหรับมือเปิดประตูนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้นดีไซน์ใหม่นะคะ และยังคงปุ่ม keyless สามารถปลดล็อกรถและล็อกรถได้เลยค่ะ
สำหรับไททันตัวเดิมดีไซน์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวคงอัตลักษณ์ที่ชาวไททันคุ้นเคย
สำหรับโฉมใหม่นี้นะคะ ออกแบบให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น พร้อมดีไซน์เป็นเส้นตรงช่วยเพิ่มแอโรไดนามิกของรถได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนของพื้นที่ความจุกระบะในตัวเดิมความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรและลึก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร
สำหรับพื้นที่กระบะตัวใหม่ ยาว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร และลึก ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ
สำหรับดีไซน์ภายในของไททันตัวเดิม จะออกแบบดีไซน์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยว เวลาขับจะรู้สึกสนุกและมันมาก
สำหรับโฉมใหม่ดีไซน์ทันสมัยมากยิ่งขึ้น มีความสุขุมนุ่มลึกและพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในส่วนของไททันตัวเดิม เครื่องยนต์เป็น MIVEC Clean ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังแรงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า
สำหรับโฉมใหม่นี้ เครื่องยนต์ Hyper Power เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับช่วงล่างแบบใหม่ Mega Frame ขนาดใหญ่ขึ้น แชสซีใหม่ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น แต่เบาลง โครงสร้างพัฒนาใหม่ด้วยเหล็กแรงดึง High Tensile Steel ขนาดใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น ทำงานผสานกับช่วงล่างและระบบการสะเทือนใหม่ที่รองรับการบรรทุกหนักและเกาะยึดถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น
สำหรับลูกค้าที่สนใจ All New Triton ตัวใหม่และตัวก่อนเปลี่ยนโฉม สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ Mitsu Able ปากเกร็ด
สุดพิเศษสำหรับ All New Triton ตัวใหม่นี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจจองรถภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ รับไปเลยค่ะ ของแต่งแท้จาก Mitsubishi มูลค่า สี่หมื่น บาท
สนใจติดต่อแพรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า หนึ่ง
หรือติดต่อจอยได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม
แล้วพบกันที่
มิตซูเอเบิลปาเกตค่ะ